เอาละครับก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม haikyuu Fly High จากทาง Garena กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของการ combo set มหาราชาหรือว่าตัวโทรุนั่นเองนะครับผมที่ความสามารถเนี่ยจะมีในเรื่องของการตบการเสิร์ฟหรือการเซตบอลเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ ครบจบในตัวเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า combo set นี้เนี่ยจะถูกใจคุณผู้ชมแค่ไหน แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลน์ซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม haikyuu fly high จากทาง r i c Card เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ อันดับแรกเนี่ยเรามาดูในส่วนของการจัดตัวละครหรือว่าเซตกันก่อนดีกว่านะครับผมทางฝั่งของอาโอบะโจไซนะครับหรือว่าโรงเรียนของทั้งสองหน่อเนี่ยที่อยู่ด้วยกันนะครับผมก็คือทางฝั่งของโทรุกับอิวาอิซึมิฮาจิเมะนั่นเองนะครับผมสองคนนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ combo คู่กันทั้งคู่เลยนะครับมี skill link ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีฮาจิเมะอยู่แล้วที่เปิดได้ในช่วงแรกสำหรับสายฟรีนะก็ถือว่ายืนพื้นตัวละครตัวนี้ไว้ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอเปิดโทรุตัวเดียวเลยครับ ถ้าใครเป็นตัวอวยนะอัดให้สุดแล้วเปิดแน่นๆเนี่ยผมว่า combo 2ตัวเนี้ยก็ถือว่าจบได้แล้ว ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็เป็นคล้ายๆตัวเสริมไปแล้วกันนะครับผม ในส่วนของความสามารถเนี่ยเรามาเริ่มกันที่ UR ตัวโทรุกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวโทรุเนี่ยมีความสามารถในด้านของการเสิร์ฟเนี่ยที่สูงมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ 162 แต้ม ยังไงซะถ้าตัวนี้ได้เสิร์ฟเนี่ยมีโอกาสเสิร์ฟ ace สูงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเสิร์ฟก็ถือว่าได้เปรียบกว่าตัวละครตัวอื่นอยู่แล้ว แล้วก็การตบก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับ ไม่ใช่ตัวตบอยู่แล้วตัวนี้นะ เพราะว่าให้ตัวฮาจิเมะเนี่ยเป็นตัวตบแทนนะครับ เรื่องของการเซตบอลให้เพื่อนหรือว่าโยนบอลเนี่ยก็สูงถึง 151 แต้มเลยนะครับ สูงพอๆกันเลยนะ ไม่ได้ต่างกันมากเลยครับ ห่างกันแค่ประมาณสัก 10 กว่าหน่วยเท่านั้นเองนะครับผม ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียว ในส่วนของ skill แรกเนี่ยจะเป็นการโยนบอลนะครับ หรือว่าขว้างบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าตัวตบ ในเรื่องของ damage ที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120% นะครับ หากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้โอกาสในเรื่องของการโจมตีแบบเป็น stack นะครับ ก็คือจังหวะโจมตีเพิ่มขึ้น1 stack เนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์โจมตีเพิ่มขึ้นให้ด้วยนะครับของเพื่อนร่วมทีมในสนามทุกคนเลยนะ อยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเน้นเก็บ stack เรื่อยๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าเก็บได้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเพิ่มในส่วนของการเก็บคะแนนเนี่ยได้เยอะมากขึ้นด้วย ในส่วนของ skill ที่2นะครับจะเป็นการโจมตีแบบ 2 ครั้งนะครับ skill นี้รู้สึกเหมือนว่าไม่สามารถบล็อกได้ด้วยนะ มีโอกาสหลุดบล็อกไปถึงลิเบโร่เลยนะครับผมต้องลิเบโร่รับเท่านั้น ถ้ารับไม่ได้เนี่ยก็คือเสียแต้มนั่นเองนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับมันจะเพิ่มมากขึ้นเวลาการโจมตี หรือว่าอยู่ในสนามนานๆนะครับ stamina เริ่มหมดอย่างเงี้ยจะถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว ต่อไปเนี่ยเป็น skill ที่3นะครับเป็น skill โอเปร่า skill นี้ก็คือจะสร้างความสนใจของผู้เล่นฝ่ายเดียวกันนะครับผมก็คือทีมเดียวกันเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นของทุกคนที่อยู่ในทีมเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของความสามารถเนี่ยมากขึ้นประมาณ 10% นะครับเหมือนเพิ่มจังหวะโจมตีนั่นแหละครับเก็บได้มากสุดอยู่ที่ประมาณ6 stack นะครับผมตรงนี้เลยถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับตัวโทรุ3 skill เนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็น buff แทบจะทั้งหมดเลยนะครับแค่เซตบอลให้เนี่ยก็ถือว่าทำ damage ได้เพียงพอแล้วและแน่นอนในส่วนของ skill สุดท้ายนะครับก็คือ skill ตบหรือว่า skill เสิร์ฟแบบท่าตบนั่นเองนะครับมีพลังในการตบเนี่ยสูงอยู่ที่ประมาณ 260% เลยการเสิร์ฟทีนึงนี่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับยิ่งเสิร์ฟพอๆกับวากะโทชิเลยนะครับผม skill เนี่ยใช้ได้ทั้งคู่เลยถ้าเกิดใครที่ไม่มีวากะที่เป็นระดับ OP ก็ไปใช้ในส่วนของตัวระดับ S Setter เนี่ยเป็นโทรุก็ได้นะครับถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องมากๆต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของการ์ดนะครับการ์ดที่นิยมใช้ก็จะเป็นการ์ดของเขาเองนั่นแหละครับที่เป็นตำแหน่งเซตเตอร์นะการ์ดนี้รู้สึกเหมือนจะเพิ่มในส่วนของความสามารถในเรื่องของการเสิร์ฟนะประมาณ 12% นะครับแล้วก็เรื่องของจังหวะโจมตีแบบ2 stack ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ทางฝั่งของศักยภาพที่ใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเซตบอลเต็มๆเลยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ2ชิ้น แล้วก็จะมีในส่วนของการเสิร์ฟยอดเยี่ยมด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณ4อันแน่นอนว่าเซตเนี่ยเป็น step รองของทางฝั่งโทรุอยู่แล้วถ้าโทรุอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยต้องเป็นเซตเสิร์ฟเท่านั้นนะครับผมแบบเสิร์ฟเต็มหน่วยเลยอันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำแต้มได้มากขึ้นด้วยสำหรับ2ค่านี้นะครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยเราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผมตัวอิวาอิซึมิฮาจิเมะนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวตบแรงนะครับนี่เลยความสามารถในเรื่องของการตบเนี่ยก็สูงถึง121แต้มอาจจะไม่ได้หวือหวามาเห่าเหมือนตัว UR นะครับแต่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้าง combo ได้เอาเรื่องเอาราวกับโทรุอยู่แล้วสำหรับในส่วนของตัวละครตัวนี้นะครับผมอย่าง skill แรกเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มการรับรู้นะและความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นด้วยประมาณ 10% นะครับก็ไม่มีอะไรมากเป็นพลังของ S เท่านั้นอันนี้คือ combo คู่กับไอตัว หมาบ้านะครับตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่ารอคู่กับโทรุดีกว่าน่าจะโหดมากกว่านี้นะครับในส่วนของ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นการใช้ skill รับด้วยพลังนะครับตัวนี้ก็มีการป้องกันด้วยนะก็คือสามารถที่จะรับลูกได้ไม่ใช่แค่ว่าตบลูกได้อย่างเดียวนะครับ แล้วในส่วนของ skill ที่3 skill นี้ก็คือถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยอยู่ในสนามนะครับก็จะเพิ่มพลังให้ผู้เล่นฝ่ายเรามากขึ้นด้วยประมาณ 6% นะครับเป็นรองกัปตันที่ไว้ใจได้เลยและสุดท้ายนะครับก็คือ skill ตบหรือท่าไม้ตายนั่นเองเป็นแบบตบสุดแรงด้วยพลังอยู่ที่ประมาณ 240% ของค่าตบเลยมีโอกาสติด critical ด้วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังเนี่ย ขึ้นไปอีกประมาณ 15% ของค่าตบนั่นเลยสำหรับ4 skill นี้ก็ถือว่าเป็น base พื้นฐานของระดับ SSR เลยนะครับในส่วนของ Line Up ก็จะมีความทรงจำให้ด้วยนะครับผมเพิ่ม ค่ารับของผู้ถือศักยภาพอยู่ที่ประมาณ 10% อันนี้รู้สึกเหมือนท่าไม้ตายเนี่ยจะมีการตบแบบติด critical ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าตบประมาณ 8% ด้วย อยู่ได้แค่ประมาณ 3 turn เท่านั้น แต่ 3 turn เนี่ยผมว่าในส่วนของ stamina ก็จะหมดลงอย่างไวแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับ เรื่องของการ์ดความทรงจำอันนี้ ส่วนศักยภาพเนี่ยก็ตรงๆตัวสายตบจะมีแค่ 2 อย่างอยู่แล้ว ก็คือออร่าตบแรงกับตัวกระตุ้นการตบแรง จะเอาเป็นแบบเพิ่มค่าตบ หรือว่าเพิ่มเทคนิคก็ได้ หรือจะเป็นเพิ่มการรับรู้แทนก็ได้ แต่ผมคิดว่าการเพิ่มการรับรู้ก็จะช่วยให้ตัวฮาจิเมะเนี่ยได้คุ้มกว่า เพราะว่ามันมีติด critical ค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถของโทรุแล้วก็ฮาจิเมะเนี่ยจะโหดสักแค่ไหนนะครับ อันดับแรกก็เหมือนเดิม ตัวนี้เป็นตัวสายเสิร์ฟอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเสิร์ฟติด perfect เนี่ยมันก็จะขึ้น skill ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการกระโดดตบบอลอย่างรุนแรงนี่ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครรับได้รับไม่ได้นะครับ ก็ตรงตัวไปเลย ทีนี้เนี่ยผมจะเล่นบล็อกปกตินะครับ เพื่อให้ริเบโร่เนี่ยมารับลูกต่อนะครับผม ทางฝั่งของนิชิโนยะรับลูกเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเน้นเรื่องของการ combo คู่และก็คือการ combo ตบนั่นเอง ซึ่ง skill โทรุเนี่ยไม่มี skill ตบนะครับ ก็จะใช้เป็นตัวฮาจิเมะเนี่ยให้ตบแทน แต่ว่ามันจะมี skill เสริมมันเนี่ยน่าจะใช้ได้แค่รอบเดียวนะครับ ใน 1 เซตเท่านั้น เราก็มาลองดูว่าจะเป็นยังไง ชี้ปุ๊บ โยน แล้วตบ 2 ทีเท่านั้นนะครับผม อยู่ที่ว่าฝั่งนู้นบล็อกได้ไหม ไม่ได้ เห็นไหม มันทะลุบล็อกไปเลยนะครับผม ฝั่งนี้ไม่สามารถบล็อกได้อยู่แล้ว แต่เรื่องของลิเบโร่เนี่ยรับจะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พอรับไม่ได้ปุ๊บก็จบเรียบร้อย ต่อไปพอขึ้นเซตใหม่นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย แบบเป็น combo นะ ก็จะมีเรื่องของการ cooldown อยู่ประมาณ 2 เซตนะครับ 2 เซตปุ๊บเนี่ย cooldown ก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ตรงนี้ก็จะมีคนรับได้บ่อยนะ ผมก็บล็อกนะครับ เพื่อรอให้ลิเบโร่เนี่ยเข้ามารับลูกต่อเหมือนเดิมนะครับ นิชิโนยะมารับลูกเหมือนเดิมเป๊ะเลยเหมือนเซตแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของฮาจิเมะที่เป็นตัวตบแล้ว เพราะว่า skill คู่เนี่ยไม่มีนะครับ ก็ใช้ฮาจิเมะตบ แต่ว่ามีเซตบอลเพิ่มมาให้ แล้วก็พุ่งเข้าไปตบนะครับ เต็มสูบเลย ทะลุโล่กำแพงแตก อันนี้ก็อยู่ที่ว่าฝั่งนู้นรับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผม ให้ฮาจิเมะเนี่ยตบต่อ อันนี้คือสามารถตบได้เรื่อยๆเลยนะ skill ตบก็มีให้ตบหลายรอบเลยนะครับผม อันนี้คือจังหวะมันโต้กลับอย่างที่ผมบอก มันโต้มาเรื่อยๆก็ตบไปได้เรื่อยๆแบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ